นี่เลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำตกย่างฉ่ำเลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปลุยเลย สุดยอดแล้วเป๊กนะครับ ไปลุย สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นเราจะทำน้ำตกคอหมูย่างครับ เดี๋ยวย่างร้อย เอาแค่พอหอมๆพอไปหั่นกันเลย ไปหั่นเรียบร้อยเพื่อนๆ ไปรวนกันอีกทีหนึ่ง ไป รวนแค่พอสุกไปยำ อ่ะเริ่มเลยครับ ลงมือเลยตอนนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว คั่วลง ลาบน้ำตกครับ เอาแซ่บๆเลยนี่พริกใส่ลงไป นี่ผงนัวเอาแค่นี้พอใส่ลงไป มันน้ำปลา1 ทัพพี 2 ทัพพี อ่ะมะนาว นี่เลย ผักอยู่ในนี้ใส่ลงไป โคเละเลย นี่อร่อยแล้ว น้ำตกคอหมูย่างครับ นี่เลยครับ แซ่บๆเลย ยอด เปรี้ยวนิดนึง เติมพริกหน่อย ไม่จี๊ดจ๊าด คั่วลงอีกนิดนึง เสิร์ฟ เป็นถาดอย่างนี้เลย อ่ะเรียบร้อยครับ น้ำตกคอหมูย่างฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆ ไป ลุยเลยตอนนี้เสร็จแล้ว